ดวงชะตาลัคนาราศีพิจิก ดวงชะตาของท่านหลังจากวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆท่านนะครับ สำหรับการดูแบบลัคนาจะเป็นการดูที่แตกต่างจากราศี ถึงแม้ว่าจะเป็นการดูแบบละเอียด เป็นการดูโดยที่ผู้ฟังนั้นจะต้องรู้ช่วงเวลาเกิด เป็นการดูเป็นการทำนายดวงชะตา ที่ถือว่ามีความแม่นยำอยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงมากที่สุด ซึ่งการดูแบบลัคนาในครั้งนี้เป็นการดูจากตำรา ไม่ใช่เป็นการดูแบบเจาะจงดวงชะตาของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ สำหรับดวงชะตาของลัคนาราศีพิจิกในช่วงหลังจากวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนไปแล้วนั้น เกณฑ์ดวงชะตาของท่านถือว่าจะมีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้น บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นจะต้องพบเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะมีผลกับดวงชะตาของท่าน ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ บุคคล สิ่งของ ซึ่งชาวลัคนาราศีพิจิก ท่านจะได้สัมผัสท่านจะได้พบเจอจากที่ท่านไม่เคยเห็น ไม่เคยพบเจอ มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้พบได้เจอ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทาย เป็นเรื่องแปลกใหม่ที่เข้ามาในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก สำหรับด้านการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกในตอนนี้ หรือในช่วงถัดจากนี้เป็นต้นไป ชาวลัคนาราศีพิจิกบางท่าน ตัวท่านนั้นจะมีแรงผลักดันพิเศษ ซึ่งบางสิ่งบางอย่างนั้นจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวของท่าน อาจจะเป็นคำดูถูกคำนินทาที่ท่านได้ยินได้ฟังมา หรือแม้กระทั่งความรักจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตท่าน หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นต้องการบางสิ่งบางอย่างต้องการสิ่งของ จนทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น พร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองจากหน้ามือเป็นหลังมือ การที่เปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะทำให้คนรอบข้างจากที่เคยมีอคติต่อกัน จากที่ไม่เคยถูกชะตากัน หลายคนจะมองชาวลัคนาราศีพิจิก ในมุมมองใหม่ ในมุมมองที่แตกต่างจากอดีต หลายคนนั้นจะเริ่มให้การสนับสนุนท่าน หลายคนเริ่มที่จะผลักดันช่วยเหลือ ซึ่งหากผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก ตัวท่านนั้นมีความมานะ มีความเพียรพยายาม สำหรับโอกาสบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามา ท่านทำอย่างเต็มที่ ก็เชื่อว่าชาวลัคนาราศีพิจิก ท่านจะสามารถตั้งหลักปักฐาน ท่านจะสามารถสร้างอนาคตได้เลยในช่วงนี้ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี โอกาสจังหวะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะมาพร้อมๆในช่วงเวลาเดียวกัน และคนรอบตัวท่านนั้นในตอนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดี ค่อนข้างที่จะหนุนเสริมทำให้ท่านนั้นจะพบเจอหนทางที่ราบรื่น การงานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะสดใสเลยทีเดียวสำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก สำหรับด้านการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นนะหากจะพูดถึงในช่วงที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีพิจิกหลายๆท่านจะมีปัญหาเกี่ยวกับการหมุนเงินไม่ทันฝืดเคืองติดขัด รายจ่ายมีเข้ามามากทั้งที่มีความจำเป็นก็ดีทั้งที่ไม่มีความจำเป็นก็ดีแต่ในส่วนของรายรับรายได้ของชาวลัคนาราศีพิจิกท่านอาจจะมีรายรับแค่ช่องทางเดียวแต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่มากหรืออาจจะหาคนเดียวแต่ใช้จ่ายกันภายในครอบครัวหลายคนแต่ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกดูเหมือนจะมีความมั่นคงเกิดขึ้น การเงินก็จะมั่นคงและแข็งแรงขึ้นตามไปด้วย และชาวลัคนาราศีพิจิกมีแรงความขยันเพิ่มเข้ามาในช่วงนี้ ก็จะทำให้ท่านนั้นพบเจอกับช่องทางการสร้างรายได้ ทำให้ช่องทางรายได้รายรับของท่านนั้นจะเพิ่มขึ้น ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านจะมีเงินไปใช้หนี้ปิดหนี้ปิดสินได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าภาพรวมชาวลัคนาราศีพิจิกตัวท่านนั้นหากผ่านพ้นในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป ดูเหมือนท่านจะลืมตาอ้าปากได้ดูเหมือนท่านนั้นจะปิดรอยรั่วของค่าใช้จ่ายต่างๆได้ตัวท่านนั้นเริ่มที่จะมีเงินเหลือเก็บเหลือออมเหลือใช้ ก็ต้องบอกว่าเป็นในช่วงเวลาที่ท่านนั้นจะตั้งหลักปักฐานลืมตาอ้าปากได้ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกกันเลยทีเดียว สำหรับด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิกก็ต้องบอกชาวลัคนาราศีพิจิกกันเลยว่า ดวงชะตาด้านโชคลาภของท่านนั้น ท่านเพียงลำพังนั้นถือว่าท่านจะยังไม่พบเจอโชคใหญ่ แต่ท่านจะพบเจอโชคใหญ่ได้ก็ต่อเมื่อท่านอยู่กับคนรักอยู่กับครอบครัว ซึ่งดวงชะตาของคนในครอบครัวนั้นในตอนนี้ทั้งเข้ามาหนุนเข้ามาเสริมเข้ามาเป็นสิ่งมงคลเป็นสิ่งสิริมงคลกับดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ที่ท่านจะทำอะไรแล้วอยู่กับครอบครัวไม่ว่าจะเป็นการกินเลี้ยงสังสรรค์อยู่กันเป็นคณะอยู่กันเป็นครอบครัวดวงชะตาของท่านนั้นถือว่าดวงด้านโชคลาภนั้นจะพุ่งแรงอย่างแน่นอนไม่ว่าท่านจะทำอะไรเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงและตัวท่านนั้นอยู่กับครอบครัวอยู่กันเป็นครอบครัวอยู่กันเป็นทีม เชื่อว่ามีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะถึงฝั่งฝันมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้ในสิ่งที่ท่านหมายปองซึ่งดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในตอนนี้ถือว่ามีเกณฑ์รวยกันทั้งครอบครัวอย่างแน่นอน สำหรับด้านสุขภาพของชาวลัคนาราศีพิจิก สำหรับตัวท่านในตอนนี้อาจจะพบเจอกับโรคภัยไข้เจ็บเข้ามารบกวนท่านอาจจะมีอาการของโรคเป็นๆให้หายสลับไปมาอยู่บ่อยครั้ง สำหรับบางท่านก็เข้ารับการรักษาแต่อาการก็เหมือนจะดีไม่ดีอยู่อย่างนั้นแต่ในความเชื่อการที่ท่านเจ็บป่วยแบบไม่รู้สาเหตุไม่ทราบที่มาที่ไปในความเชื่อนั้นเกิดจากเจ้ากรรมนายเวร ซึ่งในความเชื่อนั้นการที่จะแก้เคล็ดสะเดาะเคราะห์กรรมก็คือการทำบุญอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร และการกรวดน้ำแผ่เมตตาซึ่งควรที่จะทำเป็นประจำ ในความเชื่อนั้นถือว่าการกรวดน้ำแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรเป็นการขอขมาขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันอาการเจ็บไข้ได้ป่วยอาการไม่สบายต่างๆที่หาสาเหตุไม่เจออาการเหล่านี้จะทุเลาบรรเทาลงไปได้ ก็ถือว่าเป็นความเชื่อเป็นเคล็ดลับที่นำมาฝากนำมาบอกชาวลัคนาราศีพิจิก สำหรับด้านความรักของชาวลัคนาราศีพิจิก ตัวท่านนั้นมีลักษณะพิเศษก็คือตัวท่านนั้นมีณในตัวดีพูดจาเก่งมหานิยมพูดจาไพเราะมีเสน่ห์ทำให้หลายคนที่อยู่ใกล้ตัวท่านนั้นอยากจะเข้ามาหาตัวท่าน หากชาวลัคนาราศีพิจิกอยู่ในช่วงเวลาที่ท่านโสด ก็จะมีคนเข้ามาให้ท่านนั้นศึกษาดูใจกันอยู่ตลอดเวลา ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ท่านนั้นจะไม่เหงาจะไม่อยู่เพียงลำพังแต่หากชาวลัคนาราศีพิจิกคนไหนที่มีคู่อยู่แล้วก็ขอให้ท่านนั้นทำจิตใจให้หนักแน่น อย่าหวั่นไหวเด็ดขาดระวังจะมีปัญหาภายในครอบครัวระวังความเจ้าเสน่ห์ของตัวท่านจะนำภัยมาสู่ตัวท่านได้ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดี และในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกบางท่านที่กำลังแอบรักแอบปลื้มใครอยู่นั้น ท่านต้องระวังการที่ท่านเข้าไปแอบรักแอบชอบ ระวังตัวท่านนั้นจะกลายเป็นมือที่สามโดยที่ท่านนั้นไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัว ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกัน ในเมื่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในตอนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้ว เราจึงควรที่จะรู้ว่าอะไรที่ทำแล้วจะเป็นการเสริมดวงชะตา และอะไรบ้างที่ท่านทำแล้วจะเป็นการฉุดรั้งดวงชะตาของท่าน สำหรับทิศที่เป็นมงคล เป็นทิศที่ให้คุณเป็นทิศที่ถูกโฉลกเสริมดวงกับชาวลัคนาราศีพิจิกยิ่งนัก หากท่านจะนึกคิดสิ่งใด อธิษฐานขอพรสิ่งใด ท่านควรที่จะหันหน้าไปในทิศที่เป็นมงคล และเป็นทิศที่ถูกโฉลกกับชาวลัคนาราศีพิจิก ทิศนั้นก็คือทิศตะวันออก ถือว่าเป็นทิศที่ให้คุณถูกโฉลกเสริมดวงเสริมโชคลาภให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกยิ่งนัก อีกทิศหนึ่งก็คือทิศเหนือ ซึ่งทิศเหนือถือว่าเป็นทิศที่ให้และเสริมความเป็นสุขภายในบ้าน ครอบครัวจะร่มเย็นเป็นสุข และค่อนข้างที่จะเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายด้วยเช่นกัน ซึ่งถือว่าในตอนนี้ทิศตะวันออกกับทิศเหนือเป็นทิศที่เป็นสิริมงคลกับท่านยิ่งนัก สำหรับทิศที่ไม่เป็นมงคล เป็นทิศที่ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านควรที่จะหลีกเลี่ยง ซึ่งเป็นทิศที่อาจจะเกิดความวุ่นวาย อาจจะเกิดความโกลาหล อาจจะสร้างความขัดแย้งต่างๆ ก็คือทิศตะวันตกและทิศใต้ ชาวลัคนาราศีพิจิกไม่ควรที่จะหันโต๊ะทำงานตู้เซฟไปในทิศทางนี้ ท่านควรที่จะหลีกเลี่ยงการเกิดปัญหาต่างๆ หรือท่านควรที่จะหลีกเลี่ยงอุปสรรคต่างๆด้วยเช่นกัน ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนตัวเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก ซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะมีความแม่นยำสูง ซึ่งชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น ในตอนนี้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ขอให้คิดให้ดี มีสติ มีความรอบคอบ เชื่อว่าหากเกิดปัญหาแบบกระทันหัน มีปัญหาเกิดขึ้นเฉพาะหน้า ท่านสามารถเอาตัวรอดได้ ท่านสามารถแก้ไขและผ่านพ้นกับอุปสรรคต่างๆนานาไปได้อย่างแน่นอน ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับ การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นไม่ใช่เจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นการพยากรณ์แบบกว้างๆภาพรวม ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบครับ การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้น หากท่านเห็นว่ามีประโยชน์ สามารถนำไปปรับใช้เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันได้ ขอแรงใจโดยการกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ